เรื่องไม่จบเบลล่าตอบแล้วเกาเหลาแอนทองประสม เรื่องไม่จบออกมาตอบปมเกาเหลาเปิดคำพูดของเบลล่าราณีพูดชัดๆสาเหตุแอนทองประสมไม่ร่วมงานแสดง กลายเป็นดราม่าไปได้ยังไงไม่รู้กับกรณีของที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้จับผิดว่าสองตัวแม่แห่งวิกสามแอนทองประสมและเบลล่าราณีทำไมไม่เคยเห็นร่วมงานกันล่าสุดเบลล่าได้ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้น ที่สำคัญหนูมีพี่แอนเป็นไอดอลด้านการแสดงค่ะ ประเด็นนี้จริงๆไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าใครได้ดูสัมภาษณ์เบลจะพูดบ่อยมากว่าพี่แอนคือไอดอลของเบลเป็นนักแสดงเป็นแบบที่เบลชอบมากๆ มีการติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้ง แต่ด้วยระยะเวลาปัจจัยหลายอย่างทำให้ครั้งนั้นไม่ได้มาร่วมงานกัน แต่ว่าเชื่อว่าจะได้เจอกันและได้ทำงานร่วมกันในอนาคต รักพี่แอนมากค่ะ เอาจริงๆ ถ้ามีโอกาสได้เล่นกับพี่แอนเหมือนมีได้ทำงานร่วมกับไอดอลของเรา เราอยากทำด้วยอยู่แล้ว เคยคุยกันค่ะหนึ่งครั้ง ถ้าได้คิวอะไรก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว